BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานนะคะ คันนี้เป็น Isuzu Mu เซเว่น นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro Max นะคะกำลังไฟ หกสิบห้า วัตต์นะคะ พร้อมด้วยไฟวงแหวน แอล อี ดี ดี เอ็ม Style นะคะ พร้อม Daylight Audi Style นะคะ สตาร์ทรถค่ะ Daylight จะเป็น step แบบนี้เลยนะคะ จะมีไฟเลี้ยวทำ running ไฟเลี้ยววิ่งในตัวนะคะ ไฟเลี้ยวหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED แสงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นะคะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ